อัคคีภัยเป็นปัจจัยเสี่ยงของอาคารสูง โดยเฉพาะโรงพยาบาลซึ่งมีผู้ใช้บริการจำนวนมาก คนส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ดังนั้นนอกจากระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ดีแล้ว เราจะต้องมีระบบบริหารจัดการที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน มิฉะนั้นจะก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินในวงกว้าง อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์มีแผนโต้ตอบเหตุฉุกเฉินระดับหน่วยงาน หรือที่เรารู้จัก RACE เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติในกรณีที่เกิดคุณหมออัคคี R Rescue A Alarm C Control E Evacuate เรามาทบทวนความหมาย RACE กันนะคะ R Rescue คือการคัดกรองผู้ป่วย 3 กลุ่ม ได้แก่ สีเขียว สีเหลือง และสีแดง การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เพื่อไปยังจุดปลอดภัย A Alarm การดึงสัญญาณเตือนด้วยมือ เพื่อแจ้งเหตุเพลิงไหม้ให้ฝ่ายวิศวกรรมทราบ การแจ้งหัวหน้าหน่วย เพื่อนร่วมงาน และหน่วยงานใกล้เคียง และที่สำคัญ การโทรแจ้งเหตุ 555 C Control การระงับเหตุเพลิงไหม้ขั้นต้นด้วยถังดับเพลิง การปิดวาล์วก๊าซทางการแพทย์ และการปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งรายละเอียดกิจกรรมจะขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ รวมถึงการสนับสนุนระงับเหตุพื้นที่ใกล้เคียง E Evacuate การถือธงนำทางอพยพ พร้อมรายชื่อผู้ปฏิบัติงานและผู้ป่วยไปยังจุดรวมพล การเคลื่อนย้ายทรัพย์สินมีค่า และที่สำคัญ ผู้ปิดท้ายจะต้องตรวจสอบผู้ตกค้าง ผู้บาดเจ็บ ผู้ป่วย และแจ้งให้หัวหน้าทราบ อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์มีทีมงานแผนฉุกเฉินอัคคีภัย เพื่อปฏิบัติภารกิจตามแผน โดยมุ่งหวังให้ทุกคนภายในอาคารเกิดความปลอดภัย หากพบคุณหมออัคคี RACE ช่วยเราได้ ขอบคุณค่ะ